สุนาโตเมภันเตสังโฆ อะยังอิทันนาโมภิกขุสัมภุราสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชานาติเอกจังนะชานาติรติปริยันตังเอกจังชานาติเอกจังนะชานาติอาปติปริยันตังเอกจังสรติเอกจังนะสรติรติปริยันตังเอกจังสรติเอกจังนะสรติอาปติปริยันเตเอกเจเวมะติโกเอกเจนิเพมะติโกรติปริยันเตเอกเจเวมะติโกเอกเจนิเพมะติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตาปริวาสังยาจิ ตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอาทาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติยทิสังกัสสะปตะกลังสังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโนตาสังอปตินังชารตังมานตังทัทไทยเอสายตนิ สุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตรติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตรติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโกรติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาเจตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติ สังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังเถติยัสสะยัสสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตัสสะทานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยา ทุติยัมปิเอตมะถังวทามิ สุนาโตเมภันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาเจตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติ สังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังเถติยัสสะยัสสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตัสสะทานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะ ตาติยัมปิเอตมะทังวทามิ สุนาโตเมผันเตสังโฆ อายังอิทันนาโมภิกขุสัมภหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปัชเช อาปติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตระติปริยันตังเอกจังชนะเตเอกจังนะชนะเตอาปติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตระติปริยันตังเอกจังสรเตเอกจังนะสรเตอาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ระติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสสังขังตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังยาเจตัสสะสังโฆตาสังอปตินังสุทันตปริวาสังอัฏฐาเส โสปริวุฒาปริวาโส สังขังตาสังอปตินังชารตังมานตังยาจติ สังโฆอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังเถติยัสสะยัสสมโตขมติอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตัสสะทานังโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะ ทินังสังเขนะอิทันนามัสสะภิกขุโน ตาสังอปตินังชารตังมานตังขมติสังกสัตตสมาตุนเอวเมตังทารยามิ